มาตอนนี้ซัดกันมันเลยครับตอนนี้นะเรื่องแลนสไลด์ไม่ใช่เรื่องแลนบิด นะระหว่าง คุณอิ่มเพื่อไทยใช่ไหมกับคุณไหมสิริกัญญากับก้าวไกลโอ้ฟาดกันยับเลย นะครับต่างโต้เถียงกันไปกันมานะว่าตกลงแลนบิดเนี่ยมันดีหรือไม่ดี นะครับไอเราก็ไม่ ไอในมุมของเรานะเราก็ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ไอ้พวกก้าวไกลอ่ะมึงจะต้องค้านทุกเรื่องแหละ นะครับค้าน4ค้าน8ค้าน5ค้าน6ค้าน7นะ ค้านแบบไม่ดูตาม้าตาเรือขอให้กูได้ค้านก่อน นะขอให้กูได้ด้อยค่า ก็ตามสไตล์เขานะครับเขาก็จะพยายามโยงมั่วเหตุผลมั่วมากนะเหตุผลก็นะ ทำไม ออสเตรเลียทางด้านบนเขาไม่มาแลนบิดล่ะคะทำไมเขาไม่มาทางนี้ล่ะคะมันแบบ คือแบบ นะ เหตุผลอะไรของมึงวะ ทางคุณอิ่มเขาก็ตอบนะไปตามเรื่องตามราวนะครับก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมาออกมาสู้เรื่องแลนบิด ทั้งที่ว่านะครับไอเศรษฐาเนี่ยมันจะยกเลิกอยู่แล้ว นะ จะ ที่บอกที่มันจะยกเลิกอะแลนบิดอะ ก่อนเนี่ยจำได้ไหมแล้วปรากฏโดนทัวร์ลงอะ แล้ววันนี้นะครับแลนบิดก็ นะเป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่ต้องการของผู้คนอ่ะ นะครับ ไม่นึกไม่ฝันนะว่าพรรคเพื่อไทยจะมา อวยแลนบิด <laughs> นะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับส่วนไอ้เรื่องที่เถียงกันว่าเอ้ยโอ้ส่วนไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะโอ้ยก็นั่นแหละอวยอีไหมกันแบบโดนล้างสมองมานะครับ นะอวยกันแบบ หูดับตับไหม้อะนะ อวยแบบ ไม่รู้จะอวยยังไงอะนะอวยจนอ้วกอะนะครับบอกโอ้โหคุณไหมนี่แหละนะเนี่ยนะพูดข้อมูลมาดีสุดๆแต่ไอโครงการแลนบิดเนี่ย คือเอาจริงๆแล้วมันคือมันดีอยู่แล้วแหละนะครับ แต่มันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียว่าก็ว่ากันไปแต่ว่ามันมีข้อดีมากกว่า นะถ้าเกิดขึ้นได้เนี่ยโอ้โห จะสร้างมูลค่าจะสร้างงานให้กับคนไทยเยอะแยะนะจะสร้าง เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะให้เจริญรุ่งเรืองได้เยอะแยะเลย นะครับ นะ ข้อดีมันมีเยอะนะมันมีเยอะกว่าข้อเสีย นะครับแอดมินยังไม่เห็นเลยข้อเสียมันคืออะไรเห็นประชาชนออกมาลุกกันต้านบอกเราไม่เอาแลนบิดแล้วไม่เอาแลนบิด นะก็จะมีกลุ่มคนเนี่ยออกมาต้านบอกเราไม่เอาแลนบิด ก็ว่ากันไปคืออะไรก็ไม่เอาอ่ะคนพวกนี้มันจะมีกลุ่มคนแบบอะไรกูก็ไม่เอากูไม่เอา เหมือนทั้งสร้างสะพานข้ามแยกอ่ะกูไม่เอากูขอต่อต้านสะพานข้ามแยกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีกลุ่มคนต้านบ้างนะครับแต่มันก็ต้องนะดูผลประโยชน์ของประเทศชาติด้วยนะ อย่างสร้างภูกระดึงเนี่ยนะใช่ไหม มันก็เห็นเพื่อไทยทำได้นี่ก็ไปพบกับกันด้าให้ลูกหาบลูกเหิบเข้ามาสร้างกระเช้ากันได้นี่ใช่ไหม นะครับว่าเอ้ยถึงแม้ว่าจะมี กระเช้าแล้วแต่ว่าลูกหาบก็ยังหาบของเหมือนเดิมว่าอย่างนั้นนะ เพราะเขาจะไม่ให้คนเนี่ยแบกของขึ้นแต่มันจะเป็นไปได้เหรอ นะ ลูกหาบโดนหลอกว่าไม่รู้ เพราะขึ้นกระเช้ามันแป๊บเดียวอะนะถ้าขึ้นกระเช้าจริง15 นาทีก็ถึงแล้วใช่ไหมแต่ลูกหาบนี่ต้องแบกกันเป็นวันกว่าจะถึง มันจะรอกันได้เหรอ ก็แบกกระเป๋าเป้ขึ้นกระเช้าก็จบแหละ นะ อะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะ โอ้ส่วนคุณผู้ชมฮะชอบเชียร์ทีมไหนครับทีมเพื่อไทยหรือว่าทีมก้าวไกลครับนะแต่แอดมินว่าคนดูคงไม่เชียร์ใครหรอกเชียร์ลุงตู่อย่างเดียวตอนนี้นะเอาลุงตู่มาก็จบละนะไม่ต้องไปเถียงกันให้วุ่นวายใช่ไหม ถ้าลุงตู่มาอยู่ต่อก็ทำแล้วทำอยู่ทำต่อนะครับก็ทำไปเลยแลนด์บริดจ์จบแล้วสิ้นเรื่อง
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ